ยามเช้าวันอาทิตย์ครับก่อนกลับ อืมสมาชิก ผู้คนนักตกปลาที่ธรรมลีนนะครับ ก็ยังหนาแน่น ส่วนเราเลควิวก็ หนาแน่นเช่นกันนะครับเพราะว่าปลาเงียบ น้ำขึ้นมาอีกนะครับจากเนี่ย บาเหล็กผมนะ ตั้งแบบไม่จมน้ำนะครับตอนนี้จมน้ำไปแล้ว นี่คือปัญหาหนึ่งครับ ที่ปลา ปลานิลไม่กินนะครับกินแต่ปลากระมังเมื่อคืนก็ได้กระมังไป หลายโลอยู่ แบบนี้นะครับนี่ก็ สมาชิกเหมือนกันครับก็กำลัง เตรียมตัวเก็บข้าวเก็บของกัน ครับแล้วครับก็ถึงเวลากลับนะครับตอนนี้น่าจะเป็นเวลา ประมาณไม่ บวกลบก็เจ็ดโมงครึ่งแปดโมง เมื่อคืนก็ได้แต่กระมังนะครับเมื่อวานทั้งวันก็ไม่เจอตัวครับยิ่งมี แดดบ้างครึ้มบ้างแล้วก็ลม แต่เมื่อวานสรุปว่าลมเยอะมากนะครับก็เลย ไม่เจอปลานิลวันนี้ดูสิครับแดดออกอย่างดีเลยแต่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเขาว่า นั่นนะขอเขาอยู่แค่สายๆนะตีสักไม้สองไม้ก่อนแต่ตอนนี้เรามาเก็บปลาก่อนนะครับ ไปดูผลงาน สายขาวกัน ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ นี่เลย โห หนัก เอาเรื่องอยู่นะครับนี่ ไป ครับเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราเก็บของกลับ บ้านกันแล้วครับมาต่อสู้กันใหม่ใน ไฟหน้าก็คือไฟหน้า เขาแหลมครับ เดี๋ยวไปตามลุ้นที่เขาแหลมดีกว่า ครับอันนี้คือมาที่นี่ไม่ได้กินสักบาเลยฮะ ไม่เจอหน้าปลานิลสักบาเลย มีแต่หมอตะกับ มีใหญ่สุดว่า ตัวนี้มั้งครับนี่ใหญ่สุด ก็ถือว่าใหญ่นะ ก็โอเค ครับไงก็ฝากขอบคุณผู้ติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมนะครับฝากช่องตกปลากับจ่ายักษ์ด้วยครับขอบคุณครับ